คุณพิธาโปรดฟังว่าคุณยังขาดคุณสมบัติอะไรในการเป็นนายกรัฐมนตรีของไทย 1. คุณพิธาคุณน่ะเป็นคนพูดจาสุภาพอ่อนน้อมมากเกินไปคุณให้เกียรติคนอื่นดูมีวุฒิภาวะมากเกินไปคือคุณน่ะต้องด่านักข่าวบ้างด่าประชาชนบ้างไม่ใช่เอะอะอะไรก็ครับครับยินดีครับน้อมรับครับ เดี๋ยวเชิญพี่นักข่าวคนนี้ก่อนได้ไหมครับมีพี่สื่อมวลชนคนไหนอยากจะถามเพิ่มเติมอีกไหมครับผมขอเป็น2คำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับแล้วก็จะขออนุญาตปิดการแถลงข่าวครับคือคุณพูดจาแบบนี้มันขาดคุณสมบัติในการเป็นนายกของไทยคุณรู้ไหมคุณพิธาคุณน่ะต้องหงุดหงิดใส่นักข่าวบ้างแบบเนี้ย ทำไมฮะทำไมไหนใครจะถามอะไรอีกฮะถามมาถามมาดิถามมา ฮะแล้วมาถามอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮะ เคยไปดูบ้างไหมผมทำอะไรมาบ้างฮะอ่านมาซะบ้างนะก่อนจะมาถามอย่างเงี้ยทำการบ้านมาก่อนนะปะโถเดี๋ยวมาทุ่มที่โพเดียมเลยเนี่ย นี่คุณทำแบบเนี้ยเป็นไหมมันถึงจะเหมาะสมกับการเป็นนายกของไทย 2. คุณพิธาคุณไม่เคยปฏิเสธการตอบคำถามกับสื่อมวลชนเลยอ่ะคือคุณต้องปฏิเสธบ้างเข้าใจไหมคือไม่ใช่ว่านักข่าวถามคำถามอะไรมาคุณก็ตอบเขาทุกคำถามอ่ะคุณต้องบอกว่าไม่รู้บ้างก็ได้เคยพูดแบบนี้บ้างไหมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมจะไปรู้ได้ไงอ่ะเนี่ยคุณพูดแบบนี้เป็นไหมพูดบ้างสิลุงลุงป้าป้าเขาชอบสวเขาก็ชอบเขาจะได้ยกมือให้คุณไงแล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าสื่อต่างประเทศเขาถามคุณมาเป็นภาษาอังกฤษคุณอย่าไปตอบเป็นภาษาอังกฤษคุณเป็นคนไทยคุณรู้ตัวไหมคุณต้องพูดเป็นภาษาไทย only พูดไทยเท่านั้นไม่งั้นเราอาจจะกลายเป็นทาสของอเมริกาได้เพราะว่าอเมริกามันฟังรู้เรื่องคุณก็ตอบเป็นภาษาไทยไปเลยให้มันงงหรือไม่ก็ตอบแค่แบบ yes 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 okay นานๆจะพูด no สักทีให้ฝรั่งมันดีใจเล่นน่ะถือว่าเป็นการถนอมน้ำใจกันแค่นี้ก็พอ 3. คุณพิธาคุณน่ะเป็นคนที่ดูมีเหตุมีผลดูมีวิสัยทัศน์ดูฉลาดมากเกินไปคือคุณต้องพูดอะไรที่มันดูไม่ฉลาดบ้างอ่ะคือถ้าเขาถามมาว่าจะแก้ปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรอย่างไรจะเอาไปขายที่ไหนคุณก็ตอบไปเลยว่าจะเอาไปขายดาวอังคารขายที่จักรวาลหรือไม่ถ้ามันแพงมากนะก็ปลูกกินเองอะไรอย่างเงี้ยคุณพูดเป็นไหมมันถึงจะมีคุณสมบัติในการเป็นนายกของไทยได้คือไม่ใช่ว่าคุณจะมาพูดอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวพูดถึงทฤษฎีปลดกระดุม5เม็ดเรื่องเศรษฐกิจ100วันแรกคุณจะทำอะไรบ้างพูดออกมาได้เป็นฉากฉากฉากกลางตัวเลขงบประมาณออกมาให้เห็นทุกบาทว่าคุณจะตัดอะไรคุณจะเพิ่มอะไรและจะหาเงินมาจากที่ไหนให้คนฟังเข้าใจอ่ะคือคุณไม่ต้องพูดอะไรเยอะขนาดนี้ก็ได้มันดูมีเหตุมีผลมันจับต้องได้มากเกินไปคือคุณพูดอะไรก็ได้ให้มันดูงงๆดูกว้างๆดูคลุมเครือเข้าไว้ให้สื่อมวลชนให้ประชาชนไปหาคำตอบกันเอาเองไม่ต้องมีอะไรชัดเจนบ้างก็ได้ก็ทำตัวซะแบบเนี้ยแล้วใครจะไปชอบแล้วมันจะมีคุณสมบัติการเป็นนายกไทยได้ยังไงแล้วสุดท้ายก็คือคุณน่ะมันยังหนุ่มเกินไปอายุแค่42จะมาเป็นนายกของไทยได้ยังไงมันไม่เหมือนพวกประเทศฝรั่งเศสนิวซีแลนด์ฟินแลนด์หรือประเทศอื่นๆที่เขาพัฒนาแล้ว นายกไทยมันต้องแก่ๆเกษียณอายุราชการไปแล้วได้ยิ่งดี มันถึงจะดูมีมนต์ขลังดูศักดิ์สิทธิ์ดูมีประสบการณ์ ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงจะไม่มีประสบการณ์ในการเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อนก็ตาม ตลอดชีวิตเป็นแต่ทหารมาทั้งชีวิตก็ตาม แค่ยึดอำนาจเขามา แล้วก็ตั้งตัวเองให้เป็นนายกรัฐมนตรีแค่นี้ก็ได้ แล้วค่อยมาลองถูกลองผิดระหว่างการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสัก 8 ปี 9 ปี แล้วค่อยบอกว่าตัวเองมีประสบการณ์ แค่นี้ก็ทำได้ แล้วที่สำคัญกว่านั้น ถ้าคุณคิดอะไรไม่ออก ให้บอกว่ารักชาติเอาไว้ก่อน เท่านี้แหละ คุณก็มีคุณสมบัติในการเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยแล้ว เข้าใจไหมครับ คุณพิธา ทำไมต้องให้สอนขนาดนี้เนี่ย จำไว้แล้วก็นำไปปฏิบัติด้วยนะ เชื่อผม เซ็งชีวิต